ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนนโยบายด้านการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์กิติศักดิ์ อักษรวงศ์รักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข และผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดในพื้นที่จำนวน ห้าร้อยสามสิบหก คนร่วมประชุม นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ ภายใต้ความร่วมมือของทุกหน่วยงานโดยยึดหลักเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย สนับสนุนให้ผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง โดยมีกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ด้วยการพัฒนารูปแบบการเข้ารับบริการที่เชื่อมโยงตั้งแต่ศูนย์คัดกรองสถานพยาบาลยาเสพติดสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดและศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้กำหนดให้เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องเร่งรัดดำเนินการให้เห็นผลภายใน หนึ่งร้อย วัน ควิกวิน โดยมีเป้าหมายการดำเนินการ สาม เรื่องคือ หนึ่ง จัดตั้งมินิธัญรักษ์ดูแลผู้ป่วยยาเสพติดระยะยาวให้ครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ สอง มีหอผู้ป่วยจิตเวชทุกจังหวัด สาม มีกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดทุกอำเภอ ซึ่งการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้จะช่วยสร้างความเข้าใจในนโยบายการดำเนินงานบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเกิดการพัฒนารูปแบบการดำเนินงานมินิธัญรักษ์และการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน Community Based Treatment ที่ชัดเจนในทุกจังหวัดเพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงบริการคุณภาพตั้งแต่ระยะแรกและสามารถกลับไปใช้ชีวิตในชุมชนได้อย่างเป็นปกติ